Hi darling.
Hey, beautiful.
นี่ เดี๋ยวให้ดูบรรยากาศนะคะ ดูความร้อนของที่นี่นะคะทุกคน ดูความแดด <laughs> แล้วสองผัวเมียก็ มา ตากแดดกันสองคนค่ะ อากาศตอนนี้นะคะ 29 องศาเซลเซียสนะคะ ซึ่งแบบสุดๆค่ะ เช็คอากาศที่แฟร์แบงก์ ประมาณ เอ้ย ไม่ใช่ประมาณ 6 องศาเซลเซียส <laughs> แต่ทั้งนี้ 29 องศาพี่น้องจ๋า สุดๆนะ แล้วก็ เขาสิฮ้อนได้ถึง 32 องศาเซลเซียสวันนี้นะคะ ปาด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 เมืองไทย เมืองไทยคักๆเนี่ย พี่ไม้บินโดรน เนี่ยค่ะ หน้าโรงแรมค่ะ อยู่หน้าโรงแรม รอหลานๆค่ะ รอสะเอยสองหนุ่มไอ้ แฝดนะคะ อาบน้ำ นี่โรงแรมที่เราอยู่นะคะ หนุ่มๆเมื่อคืนก็หนักอยู่นะ เมื่อคืน ฝนกับพี่ไม้ มัน เหนื่อยเนาะ ไปเที่ยวไปสวนสนุกอะตากแดดหลายพี่น้องเพลียพากันฮอดเฮือนแล้วนอนหลับหลับตื่นมาประมาณ2 ทุ่มกว่าหิวข้าว พากันลักไปกินข้าวกันสองคนผัวเมีย <laughs> ก็บ่คิดว่าหลานสิอยากไปนำเนาะเพราะว่าเห็นพากันเมาเมาแล้วก็แดดเมาแดดกันนอนก็เลยบ่กล้าปลุกค่ะ กินข้าวกันอิ่มแล้วหลานน่ะส่งข้อความมา ก็เลยได้ซื้อแนวกินเขามาฝากค่ะ แล้วเราก็ซื้อเบียร์ฝากเขาค่ะ พวกเขาก็เลยจัดกันแบบ จัดเต็มกันเมื่อคืนเนี้ย เนี่ยค่ะ โอเคค่ะ เดี๋ยว นั่งเมามอยหอยสังกันนะคะ สวัสดีค่ะทุกคน วันนี้นะคะ ก็เป็นเช้าวันใหม่ที่ แดดดีมากค่ะ ชอบมากค่ะที่นี่ ถึงจะรู้สึกร้อนแต่ก็ไม่เป็นไรค่ะ ร้อนจริงๆค่ะ แต่ก็โอเคเนาะเพราะว่า บรรยากาศแบบเนี้ยอยู่ alaska เราไม่ค่อยได้สัมผัสค่ะ ก็เลย โอเค ตอนนี้ก็อยู่ข้างล่างนะคะ อยู่ข้างหน้าโรงแรมมานั่งอาบแดดกันค่ะ <laughs> อาบแดดกัน รอหลานค่ะ แล้วพี่ไม้ก็เล่นโดรนค่ะ รอหลานอาบน้ำเสร็จค่ะ แล้วเดี๋ยวเราก็จะไป เที่ยว แต่ยังไม่รู้นะคะว่าไปไหน เพราะเดิมทีอ่ะเรา plan ว่าวันนี้จะไปเล่นน้ำกัน แต่ว่าเขาปิดค่ะ ก็เลยอด ยังไม่รู้ว่าจะไปที่ไหนกันนะคะ เพราะว่าเมื่อวานนี้หนุ่มๆเขาก็ ดื่มเยอะอยู่ <laughs> ก็เลยรอ ตอนนี้เป็นเวลาเกือบประมาณ เกือบเที่ยงแล้วค่ะ เกือบเที่ยงแล้ว ก็ รอพี่ไม้เล่นโดรนรอหนุ่มๆอาบน้ำเสร็จแล้วค่อยมาว่ากันนะคะ ว่าจะไปที่ไหนกันนะคะ ดูหมวกคน น่ารักไหมทุกคนเตรียมหมวก หรือว่าจะใส่อันเดิมแบบนี้ดีกว่า โอ้ยทุกคนนะวันนี้เดี๋ยวทำคลิปนั่งเมาส์มอยไปแล้วกันนะ เมาส์มอยไปว่า ไปรับหลานเนาะหลานจะอยู่นอกเมืองนะทุกคนหลานเนี่ยไม่ได้อยู่ในตัว แอตแลนตานะคะคือออกจากแอตแลนตาไปประมาณ ชั่วโมงค่ะชั่วโมงแล้วก็ ถนนที่เราวิ่งไปนะทุกคนแบบว่าต้นไม้เยอะมากสูงเลยอ่ะแบบชอบมากเลยแล้วแบบ เราสามารถมองเห็นแบบ บรรยากาศน่าเดินอ่ะ เอ้า ลืมเว้าไทย ลืมเว้าต้องเว้าลาวลืมว่าเป็นคนลาว เดี๋ยวเว้าอีสานเนาะลืมข้าวเดี๋ยวสิโดนว่าอีก เอาไปว่า ถนนที่ไปรับหลานเนาะต้นไม้หลายค่ะเมืองนี้ต้นไม้เยอะมากเลยแอตแลนตาและแดดดี เป็นตาแนมเป็นตาเก็บเห็ดน่ะทุกคนเป็นตาเห็ดหลายอีหลีเด้ แบบป่าแบบสูงเลยต้นไม้สูงแม่ซึ่งผิดกับ alaska อะไรมีแต่ป่าน้ำ แบบว่าฝนก็แนมข้างทางเนาะตอนไปรับหลานน่ะฝนก็แนมข้างทางตลอดเลยแต่มันเป็นเส้นตรงอ่ะทุกคนเส้นที่แบบบ่สามารถได้จอดรถได้หั้นนะ แนมหาแต่เห็ดแล้วรู้สึกเห็นตรงนึงอ่ะแบบว่ามันน่าจะมีเห็ดมันปูเพราะมันแนมเข้าไปมันเหลืองอ่ะมันเหลือง <laughs> หรือฝนคิดไปเองก็บ่รู้นะทุกคนแต่ว่ามันเป็นตามีเห็ดเนี่ยเหลืองเพิ่นว่าอุ๊ยเห็ดมันปูเห็ดมันปู บอกพี่ไม้ <laughs> พี่ไม้บอก คุณหยุดดูข้างทางได้ไหมหยุดมองหาเห็ดหยุดเพราะว่าเขาไม่สามารถหยุดรถให้ฝนไปเก็บเห็ดได้หรือว่าจอดแบบว่า <laughs> จอดไปส่องเห็ดหรือไปเบิ่งก็บ่ได้เพราะว่าเขาบอกว่าถนนที่เราวิ่งอ่ะมันจอดรถไม่ได้เดี๋ยวตำรวจเรียกอะไรเงี้ย มันอดบ่ได้ทุกคนมันเป็นจังซี่แหละเวลาไปหันไปนี่เพิ่นจะแนมข้างทาง แล้วเพิ่นพี่ใหม่ก็มักแซวเพิ่นได้ว่า <laughs> ไปหันไปนี่อย่าไปถามเพิ่นว่าต้องไปเส้นไหนอะไรอย่างเงี้ยเพราะว่าเพิ่นจะเป็นคนเบิ่งแต่ข้างทางนะทุกคนเบิ่งแต่ต้นไม้อะนะ <laughs> เบิ่งหาส่องหาแต่เห็ดค่ะคือแบบว่า ถ้าเกิดว่าฝนมาอยู่เนี่ยฝนว่าฝนต้องตีแตกทุกป่าเลยเนี่ยเพราะว่ามันป่ามันหลายหลายทุกคนป่าหลายอีหลีเป็นตามีเห็ด อยากมีโอกาสไปเก็บบ้าง <laughs> พี่ไม้บอก รอก่อน ไม่แน่เขาบอกไม่แน่แต่ว่าไอ้ช่วงนี้คือแบบพาหลานๆมาเที่ยวเนาะก็ไปเที่ยวกับหลานก่อนเดี๋ยวมื้ออื่นค่ะมื้ออื่นนี่สิ เอาหลานกลับเมือส่งค่ะก็เดี๋ยวจะไปพักที่ โรงแรมที่หลานเฮ็ดงานค่ะสรุปคือโรงแรมนี่ก็คือเป็นเครือเดียวกันกับที่หลานเฮ็ดงานค่ะ ก็ได้ถูกมากทุกคน ได้ห้องแบบห้องใหญ่อะเนาะแล้วก็อยู่กันแบบ3คืนแค่175ดอลคือถูกตกประมาณ40ละมั้งประมาณ40ดอลคือถูกมาก ซึ่งผิดกับโรงแรมที่ฝนอยู่นะ โรงแรมที่ฝนอยู่ ติดกับไปสนามบินน่ะคืนละ250ดอลเออ โรงแรมเนี้ย ได้ไอ้บัตรส่วนลดเหรอส่วนลดของพนักงานเนาะเพราะว่าหลานก็เป็นใน ทำงานในโรงแรมเนี่ยค่ะเป็นเครือข่ายเดียวกันแล้วก็หลานอีกผู้หนึ่ง เพิ่นเป็นไอ้เพิ่นจักหน่อยเพิ่นก็ได้เป็นผู้จัดการแล้วค่ะเพิ่นกำลังไอ้นี่อยู่เหมือนกับเขาเรียกอะไรกำลังฝึกอยู่ค่ะเออตอนนี้เป็นผู้ช่วยอยู่เดี๋ยวเขาก็จะได้ขึ้นเป็นผู้จัดการค่ะก็เลย ได้ถูกค่ะ มื้อนี้นั่งเม้ามอยเนาะเม้ามอยเม้ามอยหอยสังท่าหลานๆค่ะ นั่นแหละค่ะ <laughs> เว้าสู่ฟัง โอ้ยป่ามันอดบ่ได้เด้ทุกคนเพราะว่าป่ามันแบบป่ามันงามอีหลีค่ะป่าเป็นตามีเห็ดคัก ป่าสวยๆทั้งนั้นเลยบ่แม่นป่าแบบรกๆคืออั่นไอ้ alaska และที่สำคัญเนาะในเอ็นดูพี่ไม้เพิ่นเว้าให้ฝนฟังว่า ที่นี่มันมีงูนะเพิ่นว่าโอ๊ยข้อยบ่ย้านดอกเด้องูน่ะเพิ่นว่าซี้ <laughs> มีแต่งูนั่นแหละสิย้านฝน มันมีตะขาบด้วยนะเพิ่นว่า ตะขาบข้อยก็บ่ย้าน มันมีไอ้ scorpion ด้วยนะ scorpion อิหยังวะตัวน้อยน่ะเพิ่นเว้า แมงงอด <laughs> ซาสิย้านเพิ่นว่าบ่ได้ย้านเพิ่นก็ว่าจั่งซี้นะนั่งรถไปนำกันแล้วก็คุยเพิ่นพยายามที่สิเว้าให้เราย้านแล้วบ่อยากให้เราไปย่างหั้นนะทุกคนบ่อยากให้แวะหั้นนะ มันมีไอ้นี่ด้วยนะ spider <laughs> แมงมุมแมงมุมมันมีแมงมุมด้วยนะพี่ใหม่เพิ่นว่าเออเพิ่นบอกว่าโอ๊ยตัวใหญ่บ่ล่ะถ้าตัวใหญ่ข้อยสิจับมาย่างเลยเพิ่นว่าจั่งซี้นะเนาะแมงมุมก็เดี๋ยวข้อยก็บ่ได้ย้านเพิ่นว่าจั่งซี้นะ <laughs> แมงมุมก็บ่ย้านอย่านะอยู่บ้านข้อยแมงมุมเพิ่นก็ยังกินได้เนาะไอ้บ้านเราน่ะแมงมุมอะแมงย่างซี้นนั่นน่ะทุกคนบ่รู้ทุกคนรู้บ่คนอีสานต้องรู้นะแมงย่างซี้นแมงมุมอีกแบบหนึ่งค่ะเอาไปย่างกินแหมแซ่บ <laughs> ถ้าเป็นพี่ใหม่อะ ย้านเคยไปเมืองไทยแล้วไปเห็นแมงย่างซี้นน่ะค่ะแมงมุมอีกแบบหนึ่งบ้านเราน่ะโอ๊ย Oh my god Oh my god พู้นแหล้วพ่อใหญ่ใหม่ นั่นแหละค่ะ โอเคเนาะทุกคนมื้อนี้ก็เฮ็ดคลิปไปเว้าเม้ามอยเนาะแล้วเดี๋ยว จะเอาไอ้บรรยากาศมาให้ชมอีก ไปก่อนนะคะ ยังไงคลิปนี้ผมคงต้องลาไปก่อนนะคะ ขอขอบคุณทุกคนที่เข้ามารับชมนะคะ ขอให้ทุกคนมีวันที่ดีค่ะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย
Bye bye.